ขนมรังผึ้งอยู่ที่มุกดาหารนะคะ นึกว่าหลายคิววันนี้ก็เลยจะมาถ่าย
ไม่ ไม่หลาย เขาตื่นสายนะเนี่ย
อันที่จอดนี่คือรอเหมือนกันเหรอจ๊ะ
จ้ะเขารอ
เดี๋ยวเอาให้เขาก่อนก็ได้เหรอ
ได้เยอะเยอะอยู่ เยอะให้เขา
หนูยังไม่รีบไปไง หนูจะถ่ายก่อน
เดี๋ยวน้องขายแล้ว
ว่าเป็นเจ้าเก่าอยู่ที่มุกดาหาร
อืม
ยายขายมาสี่สิบปีแล้วเนาะ
สี่สิบกว่าแล้วสี่สิบสองแล้ว
อ๋อ
อืม ปีนี้ยายก็
ยาย
เจ็ดสิบเอ็ดเจ็ด
ชื่อร้านยายชื่อชื่อว่าอะไรนะจ๊ะ
ฮะ
ร้านร้านยายชื่อชื่อร้านอะไรนะจ๊ะ
ก็เรียกแต่เจ๊น้อย
เจ๊น้อย
อืม เจ๊น้อยรังผึ้ง
รังผึ้ง บางคนก็ซื้อไปกรุงเทพเนาะ
ร้านยายน้อยอ่ะ เออซื้อไปเยอะ
แล้วเอาไปอุ่น
เอาไปเวฟเออเวฟไม่ได้นะต้องอบนะ
อ๋อ
เวฟแล้วมันแข็งตอนนี้ ต้องอบหน่อยนึงก็กรอบอร่อย ชอบซื้อกรุงเทพ
ก็มีขนม ทองม้วน
อุดร อุดรอุดรเนี่ยซื้อทีหนึ่งห้าสิบแผ่นนะ
อ๋อเขามาจากอุดรเลยเหรอจ๊ะ
เขาอยู่นี่แหละแต่เขาไปอยู่อุดรเขาเคยกินอ่ะ ถ้าเขาไปทีหนึ่งญาติเข้าไปเขาจะสั่งซื้อ
อ๋อ
เขาไปไว้ตู้เย็นแล้วเขาเช้ามาแกก็อบเอ่ออบกิน เวฟกินไม่ได้ครับ
อยู่อยู่ได้กี่วันอะจ๊ะถ้าเอาไว้ในตู้เย็น
หลายวันอยู่เนี่ย
อ๋อ
อืม เพราะว่า เข้าตู้เย็นมัน ห้าสิบแผ่นเข้าไปทีหนึ่งอ่ะ เข้าไปไว้ พอตื่นเช้ามาเขาก็อบ
จ้ะ
กิน
วันนี้โชคดีนะปกติต้องรอคิว
รอ แล้วแต่ละบางวันเขามาสั่ง
น่าจะเป็นเจ้าเดียวในมุกนะ <laughs> ที่ที่ที่ว่าทำเตาถ่านอย่างเงี้ย
ไม่มีใครขาย แล้วไม่มีใครขายด้วยนะ
จ้ะ
เขาทนไม่ทนเหมือนยาย <laughs> เขาขาย
อ๋อ มันร้อนด้วยเนาะ
ไม่ใช่คล้ายๆขายบางบางทีขายไม่ดีนะ
ยะ อ๋อ
อืมขายไม่ดีเขาก็เลิกแล้ว อันนี้ขายดีไม่ดีก็อยู่นี่แหละ
เขาเอาเท่าไหร่จ้ะในรถ
สี่สิบไม่ค่อยเขารอขึ้นไป
อ๋อ
ก็เขาก็เลยยังไม่มา
อ๋อ อ๋อเอาให้เขาก่อนก็ได้อ่ะ
อืมยังไม่ไปนะจ๊ะ
ยายนี่ขายถึงประมาณสิบสิบเอ็ดโมง
เออตั้งสิบ
ค่ะ
มาแต่เช้าตั้งสิบเอ็ดโมง
ร้านอยู่ใกล้กับตลาดอินโดจีนเนาะ
อืม
กินมาตั้งแต่เด็ก <laughs> วันนี้เลยมาถ่ายหน่อย
<laughs> ทางยายอ่านเด็กที่เขามา เขาเคยกินเขาไปเรียนเขากลับมาเขายังว่าโอ๊ยยายยังอยู่เหรอ
เออ
<laughs> เขาถามอย่างนี้เลย
อ๋อ
อยู่ก็เลยว่า ยายไม่อยู่
อยู่อีกนาน <chuckles> อายุยืน
อยู่ อ่า ไม่อยู่แล้วก็มีคนทำแทน
อ๋อ จะมีลูกสาวใช่ไหมคะ?
เออลูกสาวเดี๋ยวนี้เขากำลังฝึก เดี๋ยวนี้เขาเขาฝึกได้แล้วเรื่องปรุงน่ะ
อืม
แล้วเรื่องคุมไฟเนี่ยแกยังคุมไม่ได้
โอ้ มันยากเหมือนกันนะจ๊ะ
คุมไฟบางทีแกใจร้อนแกต้อง แกใช้ไฟแรง บางคนก็ชอบแบบนั้นนะมันนิ่ม
จ้ะ
เขาชอบนิ่ม
แล้วก็ข้ามไปทางสะหวันนะเขตเขาก็มีทำ <chuckles> แบบนี้
มีแต่สวรรณเขตมาซื้ออยู่นี่นะ
เหรอคะ?
อืม เออ
ไม่ ว่าของ ของยายหนูกินแล้วมันหอมอะ หอมมะพร้าว <chuckles>
บางทีได้มะพร้าวหอมนะ
แป้งนุ่มอะ
บางที เราไม่ผสมอะไรนะถ้าผสม
มีมีแต่ทาน้ำมันพืชใช่ไหมคะ?
อืม อยู่นี่เขาไม่ชอบเนย ปกติไม่ไม่เคยทำหรอกมีแต่ มีแต่ใช้นี่แหละ ไม่ใช้เนย
จ้ะ
อืมใช้แต่นี่แหละ
ถ้าใช้แบบที่ไม่ใช่เตาถ่านมันก็จะไม่หอมเนาะยายเนาะ
แต่ไม่หอม ลูกสะใภ้เขาทำแบบไฟฟ้ายังไม่ได้เลย
อ๋อ
เออ เท่าไหร่ค่ะ เออสี่สี่ มันกรอบเป็นอย่างไรมันคือเอาห่อนเนาะเดี๋ยว เขากรอบแบบนั้นไม่ได้นะ เพราะว่าเขาเราแบบนี้กรอบ แล้วพิมพ์นี่แต่ก่อนยายซื้อหกสิบบาทเดี๋ยวนี้จะห้าร้อยแล้วนะ
โอ้
อืม
แพงเหมือนกัน <chuckles>
<laughs>
แต่ก็อย่างว่าแล้วสมัยนี้เนาะ <chuckles>
เออ
สมัยก่อนยายขายแผ่นละเท่าไรจ๊ะ?
ก่อน สามบาท
สาม บาท
ขายแรกๆสามบาทเจ็ดอะไรเจ็ดแผ่นยี่สิบอ่ะ
อ๋อ
สามบาทใช่
แล้วทองม้วนยายทำเองเหรอจ๊ะ?
เออ ทำเองทำมันทำเอง
อืม
เคยกินไหม
แต่ก็ขายแค่ไม่กี่ชั่วโมงเนาะจ๊ะ ไม่ได้ขายทั้งวันเนาะ <chuckles>
ไม่ไม่ขายทุกวันนะอาศัยเขาขายเราไม่อยู่ทั้งวัน
อ๋อ
อาศัยเขาครึ่งวัน ปกติมันเจ้าใหม่แล้วแต่กี้ญาติญาติเขาขายตรงนี้เราขายได้
อ๋อ
ตอนนี้มันเจ้าใหม่ก็เลยขอเขานิดนึงขอเจ้านี้นิดนึง
ค่ะ
เจ้านี้เขาขายแต่ตอนเด่น มันก็เลยขายได้
บางคนเขาทำมันจะมีพวกข้าวโพด เผือก อะไรงี้เนาะ
เออ มันไม่เข้ากันนะเข้ากันแต่ข้าวโพดเท่านั้น
แต่ จ้ะ
เผือกไม่เข้าแล้วก็
อ๋อ
มันเข้าอย่างเดียวเพราะว่าข้าวโพดแค่นั้นเกินนั้นไม่เข้ากันนะ
จ้ะ
เพราะนั้นต้องทำอ่าขนมครก
หนูว่าจริงๆจะเข้าสู่กับมะพร้าวแล้ว <chuckles> อย่างเดียวเลย
<laughs> อัน
อันนี้แผ่นละสิบบาทเท่านั้น
อืมไม่ได้ขายขึ้นนั้นของขึ้นเยอะ
จ้ะ
เรา เพราะว่าเรา แต่ก่อนขายสามบาทมาห้าบาท
จ้ะ
มาห้าบาทมาเจ็ดบาทสามแผ่นยี่สิบเออ
จ้ะ
<laughs> สุดท้ายเนี่ยสามแผ่นยี่สิบ
อ๋อ
มาขึ้นสิบบาทเนี่ย ขึ้นสิบบาทนานแล้วนะ
จ้ะ
ขึ้นแต่โน่น กี่ปีแล้ว
บางคนถ้ามาสายก็ต้องรอหน่อยเนาะ <chuckles> คิวเยอะ
บางทีบางทีก็ได้เลย
อ๋ออันนี้หน้าหนาวน่าจะขายดีกว่าเดิม <chuckles>
เออหน้าหนาวดีกว่าหน้าร้อนนะหน้าร้อนเขาไม่ไม่กิน
จ้ะ จ้ะ
ถ้าหน้าหนาวขายได้ อืม
บางคนสั่งเป็นร้อยสองร้อยก็มีนะ <chuckles>
บางคนเอาหม้อเอาหมดหม้อนะ
อุ้ยมีด้วยเหรอจ๊ะ <chuckles>
พันบาทอืม
เอาแบบหมายถึงว่าไม่
ไม่ไม่
เหมาหมดเลยใช่ไหมคะ
เหมาให้เราทำเลย
อ๋อ
เอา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 ร้อยแผ่น แต่เรามาทำนี้ไม่ได้ถ้าร้อยแผ่น
อืม
เพราะว่าขาประจำเราก็อยากกินต้องทำอยู่บ้าน ต้องสัญญากันทำอยู่บ้านได้นะถ้าเอา
อ๋อ ถ้าเหมาก็คือต้องทำอยู่บ้านใช่ไหม
อืมแต่ห้าสิบแผ่นได้อย่างเงี้ย
จ้ะ
เราต้อง เรามาตีห้า สิบโมงแล้วก็
อ๋อ
เออห้าสิบแผ่นน่ะ
ต้องมาสั่งตั้งแต่เนิ่นๆเนาะ <chuckles>
เพราะว่า ต้องสั่งข้ามวัน
จ้ะ
วันนั้นเขาโทรมาสั่งเอาเจ็ดสิบแผ่นเขา เขาระบุชั่วโมงด้วย เขาจะไปกรุงเทพ
จ้ะ
ก็เลยบอกว่ากลัวไม่ได้เอาห้าสิบแผ่นก็พอ
จ้ะ
ก็พอดีห้าสิบแผ่นนั่นแหละแกมาเอา
จ้ะ
เราเนี่ยเสนอเขาห้าสิบแผ่นก็พอมันมันมันไม่ทัน
อ๋อ
เราบอกสิบโมงได้ไหมเขาเขาจะรีบไปน่ะ เขาจะไปเก้า
เขาก็เขาก็เอาไป
บางทีเขาก็
ใส่โฟมเหรอจ๊ะจริง
ไม่ก็ใส่ถุงอย่างนี้แหละให้เข้าไป
ๆแล้วมันมันไม่เสียเหรอจ๊ะไปถึงกรุงเทพ
ไม่ไม่ไม่เสีย
อ๋อพอเอากลับไปก็ใส่ตู้เย็นก่อนเนาะ
ก็ อืมเข้าไปบางคนก็ไม่ไม่เข้าเลยกินเลยให้ญาติไปเลย
อืม
<laughs> ส่งไปฝากญาติเขา
จ้ะ
วันนั้นเอ้ยวันอะไรวัน มีวันหนึ่ง วันแม่หรือวันอะไรน่ะเขา เขาบอกว่าเขาจะมาสั่งก็เลยรับปากไม่ได้บางทีลูกมาก็ไม่ได้ขาย
อ๋อ
<laughs> ถ้าลูกมาก็ไม่ขาย
จ้ะ
เพราะว่าเขา ปีนึงเขามาสองครั้ง
จ้ะ
เขาก็อยากให้พาเราไปกินข้าวอย่างเงี้ย
จ้ะ
เราก็ขายไม่ได้อย่างเงี้ย โอ้ยลูกสะใภ้มานั่งทำเอาไปทำก็ทำไม่ได้เขาไม่เคยทำ
จ้ะมันต้องคุมไฟให้ได้เหรอจ๊ะ
ไม่บางทีเขาคิดอย่างนี้คิดไม่เป็น
อ๋อ
บางทีเราคิดอย่างนี้เขาคิดไม่เป็น <laughs> เขาไม่เคยทำอ่ะ
อ๋อ จ้ะ <chuckles>
เขาไปทำไฟฟ้าโอ้ย ทำไฟฟ้ามันไม่อร่อย
แต่ว่าสอนแป้งเปิ้งอะไรสอนเขาแล้ว
ทำ เออ สอนหมดเขียนไปทั้งถ่ายวิดีโอ ก็ยังทำไม่ได้นี่เขายังชวน มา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 พาขาย ขายรังผึ้งหน่อยโอ้ยขี้เกียจไป
ที่ไหนจ๊ะ
ชลบุรี
<chuckles>
ลูกสะใภ้อยู่ชลบุรีก็บอก
มันเป็นเรื่องของฝีมือเหมือนกันเนาะยายเนาะ
เรา เออมันเป็นกับมือเราแหละ เราก็ไม่มีอะไรตวงอ่ะก็จับจับใส่เลย
อ๋อ
แล้วไม่ได้ตีเครื่องนะ ใช้สปริงตี
อ๋อไอ้ตัวนี้คือเอาใช้มือเลย
เออใช้มือตีเลยไม่ใช่
อ๋อ
ไม่ใช่ใช้เครื่องตี
แล้ววันหนึ่งยายทำกี่หม้อจ๊ะ
ทำหม้อเดียวเนี่ย
อ๋อหมดก็คือหมดเลย
หมด ไม่ไม่เต็มหม้อเดี๋ยวนี้แต่ก่อนเต็ม
จ้ะ
เดี๋ยวนี้แค่ลดเพราะว่ามันโควิดขายไม่ดี
อ๋อ
ลดเยอะ เออ
เพิ่งกลับมาจากเวียงจันทน์
ขายขึ้น
<chuckles>
เออเราก็มาซื้อขาประจำมันก็มีนะ
จ้ะ หนูเห็นอยู่ตลาดเย็นอยู่ที่สวรรณเขตเขาก็ทำจ้ะ
ทำเขาบอกว่าไม่อร่อย
แต่ว่าหนูยังไม่ได้ลองชิมทางนู้นเลย
เขาบอกไม่อร่อยเขาก็เลยมาซื้อตรงนี้แหละ
อ๋อ
บ้านเขาก็มีเขาบอกบ้านเขาก็ทำ อันนี้มัน
เวลาเขาซื้อทีหมดไปกี่บาทนะเขาซื้อมา
สองร้อย
น่าจะซื้อ อ๋อเยอะเหมือนกัน
เขาซื้อทีสองร้อย อีกเจ้าหนึ่งซื้อร้อยหนึ่ง
อ๋อ มาจากสวรรณเขตมา
อืม มาวันนั้นเขามาไม่เพราะว่าสองปีเขาไม่ได้มาสองหรือสามปีเขาไม่ได้มา
เพราะว่ามัน ไม่ใช่ว่าใครจะทำก็ได้เนอะอันนี้ฝีมือจริง
มันไม่ใช่มันทำบางทีมือคนละมือนะ
ๆจ้ะ
อืม ปิ้งก็ไม่เหมือนกันบางที เวลาเราย่างเนี่ยก็ไม่เหมือนกัน เดี๋ยวนี้ให้ลูกสาวทำบางที
อ๋อหนูเพิ่งสังเกตว่าเป็นแบบมะพร้าวแบบเป็น
เออ
ชิ้นเลย
เออมะพร้าวเนี่ยเดี๋ยว แพงมะพร้าวเดี๋ยวนี้ยี่สิบห้าบาทแล้ว
จ้ะ
แต่ก่อนสิบบาท
จ้ะ
เออ
อ๋อหมายถึงมะพร้าวใช่ไหมจ๊ะ
เออลูกละยี่สิบห้าแล้วนะ
แต่ยายก็ยังไม่ขึ้นราคา <chuckles>
ไม่ ไม่รู้จะขึ้นยังไงเขาบอกว่าตังค์ก็หายากเขาบอกอืมก็เลยอ่ะ
จ้ะ
เราก็หายากเหมือนกัน
อืม
ก็เลยกำไรน้อยไปอีกห้าหกสิบบาท อืม พออยู่ได้ก็ทำไปเนาะ
จ้ะ เดี๋ยวจะไปถ่ายขนมบ้าบิ่นอยู่ที่พรเพชร
เหรอ
เจ้านั้นอร่อยอยู่นะจ๊ะยาย
เหรอ
ชื่อร้านอะไรไม่รู้จำไม่ได้
ว่า โอ้ แต่ก่อนยายก็ว่าจะทำก็เลยแต่ก่อนยายทำขนมครกด้วย
ขนมรังผึ้งนะคะอยู่ที่มุกดาหารนะคะ ยายน้อยนะคะ ใกล้กับตลาดอินโดจีน ท่าด่านมุกดาหารนะคะ